ครับต้นไม้เหี่ยวเฉาขณะนี้ครับเราต้องช่วยชีวิตเขาฟื้นฟูให้เขารอด สวัสดีครับคลิปนี้ลุงเทพจะพามาชุบชีวิตต้นไม้ที่กำลังจะตายนะครับที่เหี่ยวเฉาเราไปชมกันครับ นำดินออกมาแล้วนำดิน ค่อยๆ แกะดินออกให้หมด เบาๆนะครับเพราะรากเขา กำลังแตกหน่อเยอะ นะครับ นี่นะครับเราจะมาชุบชีวิตเขาออกหน่อเยอะเลยครับนี่ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก พวกนี้สามารถนำไปแยกได้ต้นไม้เหี่ยวอย่างนี้เราจะทำยังไงอันดับแรกเราก็เด็ดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาชุบชีวิตต้นที่เหี่ยวเฉาพวกนี้นะครับ ต้นที่เหี่ยวเฉาพวกนี้ให้มีชีวิตชีวาขึ้นโดยการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะครับอันดับแรกเราก็เตรียมกระถาง ต้นเล็กเราก็ใช้กระถางเล็ก นี่นะครับต้นใหญ่เราก็ใช้กระถางใหญ่หน่อยขึ้นมาหน่อย แล้วก็ ใช้ เราใช้กากมะพร้าวที่แช่น้ำแล้ว นำมะพร้าว มะพร้าวสับอะ เอานำไปแช่น้ำ แล้วก็เอาไปรองก้นแทนที่เราจะใช้พวกหินพวกอิฐนะครับเอาไปรองก้นกระถาง นี่นะครับ ไปรองก้นจากนั้นเราดินที่เราผสมด้วยมะพร้าวสับละเอียดอะเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ใส่ไปที่เราผสมพวก ปุ๋ย ไส้เดือนมูลไส้เดือน นี่นะครับกากมะพร้าวสับที่ละเอียดละเอียดใส่ลงไปนะครับ วิธีทำให้รอดนะครับโดยการเปลี่ยนดินสาเหตุที่ทำไมต้องเปลี่ยนดินเก่าออกไปเพราะว่าดินตัวใหม่เนี่ยจะมีแร่ธาตุเพิ่มขึ้นมาส่วนพวกดินเหล่านี้ ก็คือดินที่ผสมดินใบก้ามปูกับดินใบมะขามแล้วก็มูลไส้เดือนนะครับผสมแล้วก็มะพร้าวสับละเอียดผสมลงไปนะครับสิ่งพวกนี้จะเป็นแร่ธาตุในการปลูก ให้ดินได้มีสารอาหาร ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการฟื้นฟู ให้เขาแตกยอดใหม่แตกใบใหม่แล้วก็จะทำให้ให้ต้นเขาสวยงามใบเขาก็จะสดใสขึ้นนะครับ ยอดยอดที่ที่กำลังจะพุ่งจากพื้น ก็จะ มีต้นใหม่ขึ้นมาเพิ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆตามสไตล์ลุงเทพการฟื้นฟูต้นไม้ให้มีชีวิตไม่เหี่ยวเฉาให้กลับมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเราทำง่ายๆแบบนี้ครับแล้วมาพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเทพด้วยครับสวัสดีครับ